สวัสดีค่ะ จับตาลิซ่า ลลิษา กับหลุยส์ วิตตองค่ะ แค่ชมแฟชั่นก็ดันเทรนด์ขึ้นที่ 1 ของโลกค่ะ
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
กลายเป็นที่จับตามองทันทีค่ะ หลังจากนักร้องสาวระดับโลกสายเลือดไทย อย่างลิซ่า ลลิษา ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์หรูหลุยส์ วิตตองในงาน Paris Fashion Week 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นยิ่งตอกย้ำข่าวลือว่าลิซ่าเตรียมขึ้นแท่นเป็นลูกรักแบรนด์ยักษ์ใหญ่ ด้วยการรั้งตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของหลุยส์ วิตตองค่ะ ซึ่งขึ้นมาแทนแบรนด์คู่บุญเดิมอย่าง Celine ทำหน้าที่ Brand Ambassador ช่วยผลักดันยอดขายมหาศาลมาตลอดหลายๆ ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะ
We are heroes tonight.
แต่ถึงยังไงค่ะลิซ่าจะย้ายจริงๆ ก็ไม่ใช่การย้ายแบบข้ามค่าย เพราะทั้งสองแบรนด์ต่างก็อยู่ภายใต้อาณาจักรแฟชั่นยักษ์ใหญ่ LVMH ทั้งคู่ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ เรื่องนี้จะจริงหรือเท็จอย่างไร คงต้องรอติดตามความชัดเจนอีกทีค่ะ
Like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We